เขาบอกว่าโดนพิษไซยาไนด์ให้รีบดื่มน้ำหรือดื่มนมจริงไหมครับ
ไม่จริงเลยนะครับ ที่กินเข้าไปเป็นยาพิษก็คงจะเป็นโพแทสเซียมไซยาไนด์ซึ่งมีสถานะเป็นของแข็ง เมื่อสัมผัสโดนของเหลวจะเปลี่ยนสภาพเป็นก๊าซที่เรียกว่าไฮโดรเจนไซยาไนด์เจ้าไฮโดรเจนไซยาไนด์เนี่ยมีพิษมากยิ่งกว่าอีกนะครับ เพราะว่าดูดซึมเข้าสู่ร่างกายไปสู่เซลล์ต่างๆได้เร็ว ยิ่งกว่าสถานะที่เป็นของแข็งของโพแทสเซียมไซยาไนด์
ซึ่งหากยิ่งกินนมกินน้ำเข้าไป
ก็ยิ่งมีโอกาสให้มีการเปลี่ยนสถานะของโพแทสเซียมไซยาไนด์ไปเป็นไฮโดรเจนไซยาไนด์ได้มากยิ่งขึ้น นอกจากนั้นนะครับ คนที่ได้รับพิษของไซยาไนด์ที่ระยะหนึ่งเนี่ยเขาจะเริ่มอาจจะไม่ค่อยรู้สติแล้ว และถ้าเขามีของเหลวหรืออาหารมากๆในท้องเนี่ยนะครับ ก็อาจจะเกิดการอาเจียน เมื่ออาเจียนแล้วอาจจะสำลักเอาทั้งน้ำทั้งอาหารเข้าไปในทางเดินหายใจ ก็จะยิ่งไปซ้ำเติมปัญหาของเขาได้มากยิ่งขึ้น
ทางที่ดีที่สุดคือไปโรงพยาบาลให้เร็วที่สุด
สิ่งที่ดีที่สุดคือการรีบนำคนไข้ไปให้ถึงหมอโดยเร็ว เพราะว่าที่โรงพยาบาลมีสารต้านพิษไซยาไนด์นะครับ ได้แก่โซเดียมไทโอไซยาเนต แล้วก็โซเดียมไนไตรท์ซึ่งเป็นสารที่ต้องฉีดเข้าทางหลอดเลือด ก็จะไปจัดการต้านพิษของไซยาไนด์ ถ้าไปได้ทันนะครับ เช่นใช้เวลาสักไม่เกิน สามสิบ นาที สี่สิบห้า นาทีอย่างเนี้ยเราก็ช่วยชีวิตคนไข้ได้ทันนะครับ